มา มาดูวันนี้นะ นี่กิจการ นี่รถแบบนี้ รถแบบนี้ รถแบบนี้นะ เสียงไม่รู้เข้าหรือเปล่า เสียง นี่รถแบบนี้นะครับผม ดูลูกค้าดูลูกค้า โอ้โห นี่ ดูครับซูมดูรอบๆครับ นี่รถแบบนี้ นี่ล้อล้อกระทะแบบนี้ก็รับกำลังได้ดีแล้ว นี่ อ้าว อ้าว อ้าว
อันนี้จะเป็น
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ล้อกระทะผ่านะคะด้านหลัง
โอ้โห กระทะผ่าบรรทุกนะแบบนี้นะ
บรรทุกนะคะทุกคน
นี่นี่ดู ดูลูกค้านะครับ
นี่
นี่ดูกิจการ เป็นแบบนี้ นะ โอ้ นี่เขามีรถด้วยนะ นี่ดู ดูครับ ดูครับ แบบนี้ ถ้าใครมีแบบคล้ายๆนี้นะ นะ เตรียมนะ เตรียมบัตรประชาชนทะเบียนบ้านไว้เลยนะ แล้วรับรถไปเลย นี่ ดูดิ โอ้โห ดูสนั่นหวั่นไหวเลย นี่นี่กิจการคล้ายๆแบบนี้นะ มาดูรถกัน นี่ โอ้โห รถอะไรครับวันนี้ รีโว
ตอนเดียวนะคะ
ตอนเดียว ใหม่ล่าสุดนะโอ้โห
นี่
ดูดิ มีจอด้วย โอ้ย อะไร มีจอด้วย โอ้โห มีจอด้วย ทัชสกรีนนะ
ตัวนี้จะเป็นแบบจอสัมผัสนะคะ
อ่า นะครับผม ผมบอกเลยว่าจอสัมผัสตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลย
ตอนนี้ รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะคะ
อ่า
แล้วของเราตอนเดียวของเราก็จะมีตัวเลือกเกียร์ออโต้ก็มีขับสะดวกสบายนะคะ
ฮะเกียร์ธรรมดา
มีได้ทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็ทั้งเกียร์ธรรมดาเลย
เย้เย้มาซูมข้างหน้ารถหน่อย
นี่
นี่
นะคะดูข้างหน้ากัน
โอ้โห ดู ดูซะก่อนโอ้ยโอ้ยสะดุด ดูซะก่อน ดูซะก่อน นี่สวม แล้วก็หมุนวนมาซูมกดน้ำนี่ด้วย นี่ ถ้าใครมีกิจการคล้ายๆแบบนี้นี่ ดูดูดู
นี่เลย
นี่ มีขวดน้ำแบบนี้ อ่ะ เตรียมออกรถได้เลย นี่นี่ นี่ เตรียมมาเยอะๆแบบนี้ นี่ ดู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  ดู แบบนี้ แบบนี้ออกรถได้ นะ โอเค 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 เตรียม เตรียม เตรียมไว้ เตรียมไว้ มีขวดน้ำเอามาโชว์ ออกรถได้ <laughs> ขอบคุณครับ